EGATGreenZone Presented by การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Perspective EGATGreenZone Presented by การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการฟื้นฟูธรรมชาติที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมมือกับผู้คนในชุมชนนะครับ ด้วยความสำเร็จนี้แหละครับที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเล็งเห็นนะครับในปีที่แล้วก็เลยเริ่มโครงการใหม่ครับนั่นก็คือปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมนะครับมีรถแมพว่าจะปลูกป่าทั้งหมด สิบ ปีด้วยกัน
ครับ
ปีละ หนึ่งแสนไร่อย่างที่ชุมพรเองนะครับในปีที่แล้วก็มีการเริ่มปลูกไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ไร่ด้วยกัน นี่คือ เจ็ด ไร่ที่เริ่มต้นเมื่อปีที่แล้วนะครับแน่นอนว่าภายในอีก ยี่สิบ ปีตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปีนี้ก็จะปลูกเพิ่มอีกเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ปี ครับใช่ครับ
แล้วก็ปลูกต่อเนื่องอีก สิบ ปีนะครับก็จะทำให้เรามีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างแน่นอนมากกว่าที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่
ครับ
ที่เคยระบุไว้นะครับ และที่เห็นเป็นบ่อๆอยู่นี่ใช่บ่อกุ้งป่ะครับ
บ่อกุ้งครับเป็นบ่อกุ้งครับบ่อกุ้งร้างครับ
บ่อกุ้ง อ๋อแต่ชาวบ้านเลิกทำแล้ว
ครับ เลิกแล้วครับ
ก็ได้กฟผ.มาช่วยสนับสนุนให้ชาวบ้านมีรายได้ทดแทนนะครับจากการปลูกป่าแล้วก็ยังให้เงินสนับสนุนในการดูแลรักษาป่าให้เติบโตต่อไปได้ด้วยอีก สอง ปี
ครับ
สัปดาห์นี้ขอพิเศษหน่อยได้ไหมครับผู้ใหญ่ในตอนที่แล้วเราไปดูผืนป่ากันมาแล้วตอนนี้ผมอยากเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่ชาวบ้านได้รับเป็นผลพลอยได้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ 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 ได้ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือลำเดิมจากตอนที่แล้วนะครับที่เราเคยมีโอกาสได้ขึ้นมาบนเรือลำนี้แล้วเราก็ไปปลูกป่าโกงกางกันนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือเราจะไปปล่อยปูกันครับ นี่ เพื่อให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สู่ธรรมชาติกันนะครับ เราจะไปปล่อยกันที่ไหนครับคุณลุง
ข้างในครับในป่าโกงกางครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยครับ คุณลุงครับวิธีการเลือกปูมาปล่อยนี่ต้องเลือกยังไงครับ
ครับมันก็ต้องดูว่าพันธุ์ต้องปล่อยทั้งคู่ครับทั้งทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
วิธีการเลือกทำเลที่จะปล่อยทำไงครับ
ก็เข้ามาในป่าชายเลนครับมันจะได้มีที่หลบซ่อนความปลอดภัยของเขาครับ
แล้วต้องไปปล่อยข้างในเลยป่ะครับ
ไม่ต้องครับเนี่ยปล่อยลงตรงนี้เดี๋ยวเขาก็เข้าไปอยู่เขาเองครับ
ปกติแล้วเขามีวิธีการดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติไหมครับว่าจับได้แค่ไหนต้องปล่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ส่วนมากก็จะตัวเล็กๆเขาจะไม่ค่อยจับครับถ้าถ้าสมมติว่าได้เล็กเกินเขาจะปล่อยไปครับ
นี่ลุงบัวลอยพามาดูอะไรครับ
พามาดูชาวประมงเขาหาปลาครับ
นี่วันหนึ่งอย่างนี้เขาต้องเหวี่ยงกี่รอบครับ
หลายรอบครับหลายรอบ
อย่างนี้พี่สมศักดิ์ก็กล้ามใหญ่ตายเลยสิ โอ้ตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลย อย่างนี้ตัวเล็กๆเราต้องปล่อยเขาไหมครับ
ปลายนี้มันแบบว่า โดยมากเขาจะไม่ปล่อยครับ มัน
มันตัวขนาดนี้ครับปลาเนี้ยครับ
ตัวไม่ใหญ่กว่า
อ๋อปลานี่
มันจะไม่
นี้ละ
ตัวขนาดนี้
ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่กว่านี้ครับ
อืม
อย่างนี้เขาขายโลละเท่าไหร่ครับ
โลประมาณหกสิบบาทครับ
โลละหกสิบ
ครับ
อันนี้ก็สมอคางดำ
ครับใช่ครับ นี่ก็สมอคางดำครับเนี่ย
เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าธรรมชาติที่นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นรายได้ส่งผลไปยังคนในชุมชนซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้คนในชุมชนภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐวิสาหกิจอย่างทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ทางกฟผ.เขารู้สึกแฮปปี้มากเลยนะแล้วเขาก็เลยพยายามที่จะสนับสนุนครับให้มีส่วนร่วมกับผู้คนในชุมชนในการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติปลูกป่าแบบนี้เพื่อความยั่งยืนต่อไปนะครับ
ครับ
ตลอดทั้งแปดตอนที่เราได้นำเสนอคุณผู้ชมนะครับสาเหตุของโครงการต้องการที่จะปลูกป่าหนึ่งล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมนะครับจุดประสงค์หลักๆครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องการจะขับเคลื่อนประเทศไทยครับเพื่อเข้าสู่สังคมปลอดคาร์บอนแบบยั่งยืนนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นความร่วมมือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นกำลังที่ดีในการสนับสนุนให้ประเทศไทยเราลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ หมดเวลาของ Perspective EGATGreenZone ในตอนนี้แล้วนะครับต้องขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพี่บัวลอยด้วย
ครับ
นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ